สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมวัดราชบูรณะ ก่อนไปวัดราชบูรณะ ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ชื่อว่าคลิปไปตะลุยวัดที่อยุธยากันนะครับ โอเคไหมครับ ไปกดช่องกดไลค์กดติดตาม และกดทับใครด้วยนะครับ ทุกคนมาถึงแล้วนะครับ นี่วัดราชบูรณะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีอะไรข้างใน ไปดูกันเลยครับถึงวัดราชบูรณะแล้ว ก่อนจะเข้าไปยังไม่ได้เข้านะครับ มาดูโมเดลก่อนว่าเมื่อก่อนมันเป็นอะไรไปดูกันเลย โมเดล อันนี้คือสันนิษฐานในของเมื่อก่อน สมัยก่อนมันจะเป็นยังไง อันนี้ ตอนนี้จะไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันทรุดโทรมพัง วิหารนี้ก็ไม่เจอแล้ว เนี่ย อันเนี้ย เจดีย์บางอันมีช้างล้อม ล้อมอยู่ที่เจดีย์ เราจะไปดูช้างล้อมกันด้วย เจ้าสามพระยาสร้างทั้งหมดเลยนะ ดูโมเดลเสร็จแล้วเข้ากันเลยนะครับ ไปดูว่ามันจะเหมือนในของสมัยก่อนไหม แต่มันจะไม่เหมือนอย่างที่คิด เพราะว่ามันพังไปแล้ว นี่สวย เดี๋ยวเรามาขึ้นทางนี้เลยนะ เพราะว่ามีคนถ่ายรูปข้างหน้าเยอะ ติด มาเลยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเสาใช่ไหม เป็นเสา อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แผงโซลาร์เซลล์ไม่เกี่ยว เป็นเสาเมื่อก่อนเป็นเสายาว แต่ตอนนี้ไม่เห็นเพราะมันพังไปแล้ว อันนี้เป็นเสานะ เสา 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 เนี่ยคุ้นๆไหม เนี่ย อันเนี้ยมันเหมือนที่ ในของจริงๆอ่ะ พระมานั่งสมาธิใช่ไหม ตรงเนี้ย ที่พระมานั่งสวดมนต์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ บางอย่าง โอเค ตรงนี้แหละ หมด ไปดูตรงนู้นกันไป ตรงนี้เป็นฐานพุทธรูปใหญ่นั่งสมาธิ แล้วก็มีข้างหลังด้วย อันนี้เสา นี่ข้างหลัง อันนี้หินศิลาแรง ศิลาแรง นี่ ศิลาแรง อันนั้นก็ศิลาแรง พังไปแล้วด้วย เนี่ยขาของพระพุทธรูป เนี่ย เห็นป่องป่องป่องนี้ไหม แล้วก็อันนี้ด้วย ศิลาแรงทั้งหมด นี่เป็นของศิลาแรงนี่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับศิลาแรงอันเนี้ย ศิลาแรงข้างบนเนี้ย มาเดี๋ยวไปดูกันที่พระป่ากัน อู้ตรงนั้นยังมีพระพุทธรูปอยู่ น่ะไปดูข้างหน้าหน่อยว่ามันเป็นยังไง แล้วมันเป็นไงโอ้ตรงนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปอยู่นะเนี่ยเต็ม เต็มเลย แต่ตอนนี้พระพุทธรูปพังไปหมดแล้วเนี่ย พังหมด ครบ แต่ยังมีอีกอันสมบูรณ์อยู่ บางอันก็ไม่สมบูรณ์นี่พระพุทธรูป เหลือแค่ครึ่งไส้ อีกอันพัง นี่ ข้างล่างปางก็ยังมีศิลาแลงอยู่นะเนี่ย ศิลาแลงเต็มเลย บันไดนี่ก็ศิลาแลง แล้วมาอ่านนี้ ปางประธาน ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงปรางก่ออิฐถือปูนตกแต่งด้วยลายปูนปั้นนอกจากนี้ภายในกรุพระปรางมีการค้นพบสมบัติมีค่าต่างๆเป็นจำนวนมากไปดูในกรุกันไปว่ามันจะเป็นยังไง เราขึ้นตรงนี้ นี่ก็ศิลาแลงนะเนี่ย อันนี้ ไปดูกรุนะว่ามันจะมีอะไรบ้างแต่ไม่ได้เข้าไปข้างในกรุเลยนะ มันปิด ตรงนี้เป็นฐานเจดีย์องค์เล็ก ที่มันอยู่ที่ฐานของพระปราง อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะเนี่ย ข้างบน มีพระพุทธรูปด้วยสมบูรณ์ไหม สมบูรณ์ไม่มีคอหัก ไม่มีคอหักไม่มีอะไรหัก ไม่มีมือหลุด ไป นี่ก็ศิลาแลงข้างบนนะ เนี่ยข้างล่างเนี่ยศิลาแลง ที่จับเนี่ย ศิลาแลง เนี่ยสมบูรณ์ไหมเนี่ย เอาบูรณะแล้ว พระสัพยาสร้าง วัดราชบูรณะมาก็เก็บ ที่สะสมระลึกมา ไป
是的，这是蝙蝠，看到没有？顶上全是蝙蝠，这里没有，里面顶上全蝙蝠，是的，就这么点。
มีแบ็คด้วย
那边的塔也是。
มีแบ็คด้วยนะ มันมีข้างล่างด้วยนะไปดูกันไหม นี่ เนี่ยภาพจิตรกรรม นี่ก็เป็นภาพของจีน เห็นไหมครับ คนจีน ให้ลง การตะข่ายไว้เลย เหรียญนะ อยู่บันไดชั้นหนึ่งบันไดชั้นสอง เห็นบริเวณไฟนั้นไหมเนี่ย นั่นน่ะเห็นเจดีย์เจ้าอ้ายเจ้ายี่ไหมครับ ตรงนั้นนั่นแหละ วันนั้นน่ะเจ้าอ้ายกับเจ้ายี่อ่ะ ใครจะได้ขึ้นบัลลังก์ ก็เลยทะเลาะกันสิกันทะเลาะกันก็เลย สวรรคตไป เจ้าสามพญาก็มา ขึ้น บัลลังก์แทน แล้วก็สร้างวัดราชบูรณะมาเนี่ย ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือที่ของ เจ้าสามพญาสร้างเองเนี่ย นี่ก็เพิ่งพูดไปแล้วนะเนี่ย ศิลาแรง โอเคครับเราจะลงไปดูข้าง ล่างของพระปรางกันนะครับไป ห้ามเข้า ยังสมบูรณ์อยู่เหมือนกับข้างๆตรงนั้นเลยลงกันเลย เดินไปเอง นี่ครับกุ ข้างในกุมีอะไร เหม็นค้างคาว อันนี้เป็นเจดีย์ลาย ครับเจดีย์ลายเพิ่งซากพัง เฮ้ย นี่ อันนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับมันเป็นลายหนุมาน หรือเป็นลายยักษ์หรือลายครุฑ ไม่รู้เหมือนกันนะครับการแต่งตัว เป็นชุดไทยนะครับ แบบของสมัยก่อนเลยนี่ ของสมัยก่อนชัดๆนี่ฐานสิงห์ ฐานสิงห์เนี้ย แล้วก็ฐานสิงห์ อันเนี้ยไม่เกี่ยวฐานสิงห์นะ ว่ามันสูงแต่ตรงเนี้ยเก็บพระพุทธรูปอันนี้เก็บพระพุทธรูปของจริงเลยนี่ เก็บพระพุทธรูป อันนี้ขานะนี่ขา ตรงนี้มีหน้าตาด้วยนะหนูแค่ปาก เท่านั้น อันนี้มันก็จะเป็นซาก ขา มีสองชั้นเลย อันนี้ก็มีอยู่ข้างหลัง ก็มีข้างหลังอยู่นี้มีส่วนของขา ส่วนของตัวอก ตัวอกนี่ก็ตัวอก นี่ส่วนขาอันนี้ขาอันนี้ก็เป็นระเบียงคดแน่ นี่ลายดอกบัวลายนี่ อันนี้เป็นนาคายักษ์ยกทัพ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของมณฑป เพราะว่ามีพระพุทธรูปอยู่ นี่ครับนี่ทางลงสูง อันนี้มาถึงนะครับเจดีย์ช้างล้อมที่เราดูในโมเดลนี่คือช้างล้อมสอง อันที่มันล้มอยู่นี่คือเจดีย์ช้างล้อมนะครับ ก็แค่นี้แหละครับมันมีพระปรางอยู่นี่ พระปรางมันมีกุรู เราไปดูนี่ เสมาคู่ อันนี้ของจริงนะไม่ใช่มาจำลองนะ พังไปแล้วด้วยล้ม มาแต่ฐานไม่ท่วมไม่หมดเลยนะ นี่ ไป เจดีย์มันอ่ะ ก็เป็น ยอดที่แหลมที่สุดถ้าปลามันจะไม่แหลมไม่ต่างกับเจดีย์ถ้าปลามันจะไม่มียอดแหลมๆแต่มันจะมี ยอด บางชนิด หนึ่งอ่ะ เป็นปาง แต่ตอนนี้ปางไม่มีแล้วนะ เพราะว่ามันพังไป น่ะวัดราชบูรณะเป็นปางแต่มันหักไป พระรามแถมยังมีปางเลย พัง แล้วตอนเก็บไปที่ ราชวังจันทเกษม ยังไม่มีอะไรหักเลย ของจริงด้วย เดี๋ยวเราจะทำคลิปอันนี้ด้วย พระราชวังจันทเกษมก็พิพันธ์เจ้าสามพระยาให้ครบถ้วนเลย เห็นนะ นี่ของเมื่อก่อน อันนี้ตรงนี้เลย มันเป็นแบบนี้ ตรงนี้มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน นู้นเป็นอันนี้ อันนี้ก็เป็นอันของอันล่างตรงนั้นเลยเนี่ยน่ะ ตรงกุช่องนั้นเลยนะครับ จบคลิปแล้วใครดูแล้วอยากดูให้เราไปดูวัดอะไร พิมพ์คอมเมนต์ใต้ข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใน วัดที่คุณชอบนะครับ บ๊ายบาย